ใครรอเดียแต่งหน้าให้ดูอยู่นะคะ วันนี้มาแล้วจ้า แต่งใสๆฉ่ำวาวอย่างสาวเกาหลีแน่เลย ก่อนอื่นเดียจะลงสกินแคร์ก่อนนะคะ ทาลิปมันแล้วก็ทาซีซีแค่นั้นค่ะ จากนั้นต่อด้วยคอนซีลเลอร์ค่ะ จากนั้นนะคะ ปัดคิ้วค่ะ ด้วยมัสคาร่า ต่อไปลงสีตาด้วยสีชมพู จากนั้นคัดเบ้าด้วยสีน้ำตาลแดงนะคะ ตามด้วย glitter ด้านล่างตา กรีดอายไลเนอร์บนล่างนะคะ ตามนี้เลย ดัดขนตาและปัดมัสคาร่าค่ะ จากนั้นปัดแก้มนะคะ ปัดมาที่หน้าแก้มด้วยนะคะ จะทำให้ดูหน้าไร้จมูกไร้ดั้งเลยค่ะ
แบ๊ว
เดียจะชอบทาปากสีส้มอิฐนะคะ แล้วก็เบนๆนะคะ เบอร์เบอร์นิดนึง จะดูปากจุบุ จากนั้นเขียนคิ้วค่ะ เพิ่มความฉ่ำ glow ด้วย Joy and Glow จาก JOKO ค่ะ มี สอง สีด้วยกันนะคะ สีแรกเป็นสี Starlight นะคะ สีนี้บอกเลยฉ่ำมาก สีที่ สอง เป็นสี Twilight นะคะ เราจะใช้เทคนิคการทา T SHAPE สองเท่ากับนะคะ ทาบริเวณหน้าผากสันจมูกโหนกแก้มแล้วก็โหนกคิ้วค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเขาจะให้ความฉ่ำ glow เหมือนสาวเกาหลีแบบนี้ค่ะ ถึงใส่แมสยังไงนะคะ ก็สวยทะลุแมสค่ะ เห็นไหมคะ จะมีความฉ่ำอยู่บนหน้าของเรานะคะ Joy and Glow จาก JOKO ค่ะ